สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มารีวิวของช้อปอีกแล้ว <laughs> เอ้ย พอดีลูกไอ้น้องชายแฟนยายเขาจะมา ตอนแรกว่าจะมาสี่คน หลานมาด้วย ผลสุดท้ายไม่มา มากันแค่สองคนผัวเมีย ไปซื้อของมาเพียบอีกแล้ว อากาศหนาวอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้ เมื่อกี้ว่าจะเผาไฟพิงแล้ว แปลกมากเลยอากาศ ตอนนี้ไม่ถึง 20 องศา หลายวันอยู่ 4-5 วันไม่ถึง 20 กลางวันนะ กลางคืนไม่ถึง 10 องศา โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว แฟนเปิดหน้าต่างทำกับข้าวเมื่อกี้ เดี๋ยวขอปิดหน้าต่างก่อนไม่ไหว โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว มา ได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ไม่รู้ว่า นี่ ได้กล้วยมานะคะ กล้วยหมดนี่ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะ 1 ยูโร 58 50 60 บาทได้แล้วมั้ง 50-60 บาทเนี่ย ราคาพอๆกับเมืองไทยเราเนาะ ไม่ ก็พอโอเคอยู่นะ ขนมปัง อันนี้ขนมปังที่แบบว่าเขาใส่เนยใส่อะไร เขาจะหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ยัดๆเข้าไป แล้วเราแค่มาใส่เตาอบเนาะ ไม่ค่อยได้ซื้อกินหรอก ส่วนมากแฟนยายจะซื้อแต่ขนมปังแบบนี้มากินเนาะ ที่เคยเห็น อันนี้ยายแบ่งมาแล้ว จะเอาไปแช่ไว้ ตัดแบ่งไว้ เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งเนาะ อร่อยนะ นี่ยายก็กินได้ ชอบกินอยู่นะ แต่ก็ไม่บ่อย เอาไปใส่เตาอบแล้วมันก็จะกรอบ หอมกระเทียม หอมเนยเนี่ย อร่อยอยู่นะ แต่ก็ยังว่าแหละ ไม่ใช่อาหารเรา นานๆกินทียายก็ซื้อมาหลายอันอยู่เนาะ เนี่ย ซื้อมาแช่แข็งไว้มั่ง ซื้อมาเลี้ยงแขกไว้มั่ง ของแช่แข็งมันอยู่ได้นานนะเนาะ <coughs> ส่วนอันนี้เนี่ย เครื่องปรุง เขาเรียกอะไรนะ ซอสเอามาไว้ทำปลาอะไรเงี้ย เขามาเหมือนกับน้ำซอสที่ยายเคยเอาไปราดผักเราอะไรนะ คนๆแล้วก็มาราดปลาแล้วก็ใส่เตาอบง่ายๆของเขา ยายก็ซื้อมาติดๆครัวไว้เนาะ อันนี้ยังจะเอามาพันหน่อไม้ฝรั่งย่าง แฮมบางๆเนาะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันขนมปัง แต่อันนี้แบบสดไม่แช่แข็ง ส่วนอันนี้แช่แข็งนะ อันนี้แช่แข็ง อันนี้แบบสด เอามาก็เปิดฉีกซองแล้วก็ใส่เตาอบไปเลยเนาะ ชา อันนี้ขนมปังอะไรเนาะ แฟนยายเป็นคนซื้อ ยายไม่ค่อยรู้จักหรอก แฟนยายเป็นคนซื้อ ผักสลัดทำไว้ทำกับข้าวเลี้ยงแขก มะเขือเทศ ลูกพีช <laughs> ลูกพีชนี่แหละลูกพีชอะไรนะพีช อะไรล่ะโดนัท ซื้อมาบลูเบอรี่ อย่างนี้แหละพอจะมีแขกมาก็จะซื้อ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นยายซื้อใช่ไหมนานๆซื้อทีพวกผลไม้แต่ก็ยังว่าอะไรคือจะซื้อกินก็ซื้อกินตอนนี้เพราะว่าต่อไปก็ ผลไม้พรวดพราดพรืบอะนะก็เลยอยากกินอะไรก็ซื้อกินแต่ว่าซื้อกินแบบว่า ไม่ต้องแบบ แพงหรูหราอะไรนะ <laughs> หรูหรามาเฮา <laughs> อันนี้ไม่แพงหรอกอันนี้ก็แค่ไม่กี่บาทเอง100 กว่าบาทเนาะนี่ครึ่งกิโล ส่วนอันนี้กิโลหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทเนาะ องุ่นนี่ก็ซื้อ500ครึ่งกิโล <laughs> ซื้อมาไว้เวลาจัดจานอะไรเลี้ยงแขกนี่แหละ ปกติก็ไม่ค่อยเห็นยายซื้อพวกนี้นะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ ง่าได้กุ้งมา กุ้ง สับปะรด กุ้งสับปะรดโอ้ยมัวแต่โมอยู่ ไอของแช่แข็งมันเริ่ม ของแช่แข็งมันเริ่มละลายแล้ว <laughs> มัวแต่โม ใส่กรอบจำขนย จะทำปิ้งย่างเนาะเพื่อนๆปิ้งย่างแตงกวา <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้ซื้อมา นี่แฟนยายจะให้ทำอันนี้เลี้ยงแขกอีกวันนั้นทำไปอร่อยแฟนยายว่าอร่อย ไอ อะโวคาโดสลัดวันนั้นทำอร่อยอยากให้ทำ โอ้แฟนยายซื้อชามาอะไรเยอะแยะเนี่ย ขนมปังเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันนี่เอามาไว้คนๆซอสราด ผักต้มเนาะนี่ ซื้อมาไว้ เนย ขนมปังอีกโอ้ เละอันนี้อร่อยมันเละบ้านเราเลย ชอบกิน อร่อยดี มะนาวลูกมาเป้งเลยมะนาว น้ำสลัด แล้วก็โยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกวันนี้โยเกิร์ตในตู้เย็นมีมันลดราคา เหลืออยู่เท่าไหร่นะ ไม่ถึง10 บาทเนี่ยอันหนึ่ง มันลดราคาก็เลยซื้อ แต่มันเป็นยี่ห้อบางยี่ห้อก็ไม่ลดราคามันก็ ไม่ถึงพวกไอติมพวกเนยพวกอะไรไอพวกไอติมพวกโยเกิร์ตเนี่ยไม่แพง ไม่ถึง10 บาทนะเนี่ย30 เซน ไม่ถึง30 เซนด้วยซ้ำไป เนาะ โอ้อันนี้เค้กขนมเค้กขนมเค้กแบบสดๆเนาะขนมเค้กไม่ใช่ขนมเค้กแช่แข็งที่ยายเคยซื้อมาซื้อแบบแช่แข็งไม่แช่ไว้แบบถ้ามีแขกมาเราก็ หรือว่ากินเองอันนี้เป็นขนมเค้กสดๆมันก็จะแพงกว่าแช่แข็งหน่อยเนี่ย ขนาดนี้ก็ประมาณ เกือบ400 บาทนี่ เพราะว่าเขาจะมากินกาแฟแล้วก็กินอาหารเช้าด้วยเนาะ เก็บไว้ทีหลังเดี๋ยวมันจะเละ ปิ้งย่าง <laughs> หมูเสียบอะไรเนี่ยเอาไว้ย่างเอาไว้ย่าง นี่ที่ยายเคยซื้อแบบนี้เนี่ยแบบนี้4 ชิ้นแบบนี้ไม่แพงเท่าไหร่แต่รสชาติยายก็โอเคอยู่นะว่ะ แบบนี้อยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาท ใช่ไหมกี่ยูโร200หรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจหรอกเนี่ย5 ยูโร อันนี้ที่เอามาพันเธอเอามาพันในนั้นโอ้ยไหน ขนมปังอีก โอ้ไหนไอศครีม เนี่ยปิ้งปิ้งย่างย่างหมู เขาหมักมาเรียบร้อยก็แค่ ย่าง มีหลายอย่าง มาเก็ต2 คน4 คนกับเรานะ ไส้กรอก ไส้กรอกพันแฮม ไส้กรอกขาว รมควันชิ้นชิ้นยายจะเอามาผัดข้าวผัด หมู เอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ ที่ไรเหลือทุกทีที่ยิ่งไงถ้าจะมีแขกมาโอ้ย อันนี้ วิปปิ้งแต่จะเอามาปั่นเอง <laughs> นี่ ถูกมากเลยเนี่ยไอศครีมแบบนี้นะเนี่ยหกอัน กรวยบ้านเรา25 บาทหรือ20 บาทหรือเท่าไหร่นะ1 อันนะ อันนี้6 อัน ไม่ถึง100เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน6 อันไม่ถึง100ไม่ถึง80 บาทด้วยซ้ำไม่ถึง2 ยูโร1 ยูโรมัน36 บาทนะเพื่อนๆ1 ยูโรมัน36 บาทเนี่ย ไม่ถึง1 ยูโรไม่ถึง2 ยูโรอ่ะ2 ยูโรก็ประมาณ75 บาท2 ยูโรเอาตีอ่ะถ้าตีถ้า1 ยูโร40 บาทมันก็80 บาทนะ2 ยูโร อันนี้6 อัน อันละ10 บาทแล้วกันนะ อันละ10 บาทแล้วกันเนี่ยอันละ10 บาทแล้วกันเนี่ยถูกไอศครีมบ้านเราถูก นี่แหละโอ้ย เลยดูสิยายว่าจะทำคลิป ยายว่าจะทำคลิป <laughs> ว่าจะทำคลิปไปซื้อของกับคลิปมารีวิว ผลสุดท้ายมันก็ยาวเนาะแล้วก็ได้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบต้นหนึ่ง ไว้ฝาก เพราะว่าวันเกิดน้องชายแฟนยายเมื่อไม่กี่วันผ่านมานี้เนาะ เขาชวนไปกินข้าวบ้านเขาแหละแต่แฟนยายบอกว่าขี้เกียจขับรถไม่ไปมันขับรถไปก็เกือบ100 กิโลเมตรเนาะบ้านน้องชายแฟนยาย แฟนยายบอกว่าไม่อยากไปมานี่ให้เขามานี่เนาะแต่เขาก็เลี้ยงของเขานะเขาเลี้ยงของเขาก่อนมาบ้านยายวันหนึ่ง <laughs> เลี้ยงพวกลูกหลานเขาอะไรเงี้ยแต่แฟนยายขี้เกียจไปก็เลย ไม่ไปก็เลยบอกว่าให้เขามานี่ก็เลยซื้อไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อดอกกุหลาบอีกแล้วเห็นไหมที่ว่าพาไปดูไม่รู้จะซื้ออะไรให้นะเพื่อนๆก็ได้ดอกกุหลาบต้นหนึ่งประมาณ600-700 บาท อยู่นอกบ้าน แล้วก็ทานได้ทานมาไว้ย่าง ไม่ต้องไปถ่ายให้ดูหรอกเนาะ <laughs> ดอกกุหลาบดอกกุหลาบก็เขาก็ซื้อถ้าเราซื้อแบบบานๆสวยๆนะแน่ไม่ซื้อซื้อแบบตุ้มๆแฟนใหญ่ เดี๋ยวให้มันมาบานทีหลัง ไม่รู้จะซื้อปะแค่นี้แหละเพื่อนๆได้เยอะอุ้มหมดไปหลายตังค์อยู่เมื่อกี้ <laughs> หมดไปหลายตังค์อยู่แต่ก็ช่างเถอะของแบบ เราแช่ไว้ได้เนาะแช่ไว้ได้ กินไม่หมดก็เรากินเองนี่ไง เพียบเลย ถ่ายรูปก่อน บายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ มาอยู่ <laughs> ฝากด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเลอรสกาแฟเพื่อสุขภาพสนใจทักได้นะคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักมาได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส <laughs> ไป บาย มาถึงก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่หมดแล้วเอาเสื้อหนาๆกางเกงหนาๆใส่ <laughs> มันหนาวมันหนาว